โอเค ก็ต้องขออนุญาตครับทุกท่านก็ได้จะเราเอาเจ้าของเราใส่กันทุกคนทุกท่านกันด้วยแล้วกันนะครับผมวันนี้ก็ อยู่กันกับแบบเราคุณจะเคยซึ่งวันนี้เราจะทำอะไรกันซึ่งวันนี้เนี่ยนะครับผมนะ ก็ทางด้านของ All Star ได้ทำการอัปเดตใหม่มากนะครับผมนะก็เรียกได้ว่าตึงๆกันเลยนะครับผมนะโอเค ซึ่งวันนี้เราจะทำอะไรกันซึ่งตัวตอนนี้นะครับตัวตู้แซดก็ยังไม่ เข้านะครับ ตอนนี้ก็เป็นไอจังนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับทุกๆอัปเดตนะครับเขาจะบังคับให้ไอจังเข้าตู้นั่นเองนะครับผมนะ ซึ่ง Star Pass ก็ยังเปิดมาได้เหมือนเดิมนะครับ ก็คือต้องรอเวลาตามเดิมนั่นแหละก็คือ พูดง่ายๆน่าจะ ทีแรกอ่ะมันจะอัพ Star Pass มันจะปลดวันนี้นะครับเวลาประมาณ4 ทุ่มหรือมั้งเดี๋ยวกี่ทุ่มผมจำไม่ได้ แต่เขาเพิ่มเวลามาอีก117ก็ รอไปครับผมนะโอเคซึ่งวันนี้เราจะทำอะไรกันซึ่งวันนี้เนี่ย เห็นไหมนี่เขามีตัวละครตัวใหม่แล้ว มีเทโทจิเทน้ำครัวนะครับกูมีครับนี่ซึ่งวันนี้นะครับผมก็จะมาเปิดกล่องของขวัญนั่นเองนะครับที่ ได้จากสุ่มจากตู้ได้จากซื้ออะไรแบบนี้นะครับซึ่งตัว ในกล่องพวกนี้นะครับก็จะเป็นด้านของโทจิตัวนั้นตัวนี้นะครับซึ่งโอเคเดี๋ยวเราเปิดไปทีละกล่องเลยแล้วกันนะครับผมนะซึ่ง ผมได้ลองเปิดดูแล้วเช็คดูแล้วว่าเป็นยังไงซึ่งตัวแรกที่ได้ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ตัวจากเรื่องโตเกียวกูลโอ้ซึ่งผมอุ้ย ดีนะว่ะนี่ผมว่าน่าจะเจอ meta ใหม่แล้วนะไม่เชิงว่า meta ใหม่ก็คือน่าจะตัวฟาร์มใหม่ใช่ก็ น่าจะมาแทนไอ้ตัวจากไอ้นี้ได้นะ ไหนเอ่ย ตัวจากเรื่องโจโจ้อ่ะนี่น่าจะมาแทนตัวนี้ได้นะ หรือเปล่าไม่แน่ใจต้องรอดูนี่เห็นไหมต้องรอดูโอเคไปเดี๋ยวเรา เปิดกล่องแล้วก็เดี๋ยวไป ดูตัวละครดีกว่าว่ามันโหดเปล่าโอเคอันนี้ไม่ใช่นะเปิดไม่ได้ส่วนนี้มี14กล่องก็ อันนี้แบบ มีกล่องไหนบ้างวะเนี่ยที่มันเปิดได้อันนี้เปิดไม่ได้ น่าจะเหลือแค่ด้านบนพวกนี้นะ3กล่องโอเค เปิดไปแล้วครับผมโอเคตัวบาสเกตบอลทำไมมันไม่มีเสียงครับผมก็เปิดเสียงแล้วนะ setting เปิดสุดแล้ว โอเคแล้วก็ต่อไปก็จะเป็นกล่องนี้นะครับ โอเคโทจิได้มาแล้วตรงนี้นั่นเองนะครับผมนะ ส่วนกล่องนี้ก็น่าจะเป็นตัวเมื่อกี้แหละเดี๋ยวผมก็เปิดไปให้หมดเลย ได้มาแล้วนะเดี๋ยวผมเปิดให้หมดเลยแล้วกันนะครับ โอเคได้โทจิมาอีกหนึ่งซึ่งตามตรงแล้วมันน่าจะมีราวๆ4-5 กล่องหรือเปล่าแต่ว่า น่าจะยังเปิดไม่ได้นะครับเนี่ยกล่องพวกนี้ยังเปิดไม่ได้นะต้องรอไปก่อนต้องรอไปก่อน ใช่ไหม อันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่อ่ะใช่น่าถูกต้องน่าจะต้องรอไปก่อนโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดให้หมดเลย นะผมนะโอเคเปิดไปเดี๋ยวเราก็ค่อยไปดูแล้วกันนะครับว่าตัวละครจะโหดสักแค่ไหนนะครับผมนะโอเค ซึ่งแต่ละตัวก็ Blessing ยังไม่มีนะครับผมนะBlessing ยังไม่มีนะซึ่งตัวที่มีน่าจะมีแค่ โทจิตัวเดียวนะครับอันนี้โทจิ ใช่ไหมเนี่ย อุ้ยแต่อุ้ยก็โอเคอยู่นะดู โอเคอยู่ก็โอเคอยู่แต่ผมไม่ชอบอะ ไม่ชอบอะ โอเคไปเดี๋ยวเราก็จะใส่ลายเอ้ยจัดตัวละครไปเลยนะครับอุ้ยเอ้ยไอ้เหี้ย โทจิ ผมแนะนำเลยผู้เล่นใหม่ควรหาไปใช้นะครับดูดิ มันมีบวกตังค์ด้วยใช่ไหม 15% ใช่ไหมเดี๋ยวผมขอเช็คโกคูก่อน ผมขอเช็คโกคูก่อน ใช่ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยมันมี boost ตังค์ด้วยโทจิมี boost ตังค์ส่วนตัวนี้ไม่มีนะมีแค่บวก Attack นะครับผมนะ ตัวนี้ก็ Attack โอเคซึ่งเดี๋ยวตัวที่ผมจะเอาขึ้นไหลไปนะครับก็ขออนุญาตเอาเป็น เอาโทจินี่แหละ ซึ่งถ้าเอาขึ้นไหลไป damage มันจะบวก 15% ก็ไม่เป็นไรแล้วกันนะครับผมนะอันนี้ท่ามืดเอาทิ้งไปเฮ้ยเขาบอกว่าตัวนี้เขาปรับใหม่ด้วยหรือเปล่า ตัวนี้ปรับใหม่ด้วยหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจเดี๋ยวเอาตัวนี้ใส่ไปด้วยแล้วกันนะครับเพราะว่าเห็นในวิดีโอเขาบอกว่าปรับมาใหม่โอเคแล้วก็ตัวนี้ ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้นะครับโอเคไป เดี๋ยว ตัวต่อไปที่เราจะเอาไปก็เป็น7ดาวนะครับจูฮาบัตนะ เอ๊ะ ไอ้เหี้ยเริ่มแล้ว ใช่ไหมมันชื่อว่าจูฮาบัตหรือเปล่า ตัวนี้ไปนะครับจะได้ ใช่ตัวเหี้ยนี้แหละผมจำได้แล้ว มันอยู่ในวิดีโออยู่ใช่น่าจะใช่นี่ผมจำจำได้เนี่ยตัวนี้นี่แหละไปครับผม น่าจะอยู่ในวิดีโอนะ ไปเข้าไปกันเลย ไปดูกันเลยครับซึ่งคลิปนี้เราก็จะไปกันแบบรวดเร็วนะครับผมมา โอเคผมมาซึ่งจนตอนนี้เราก็เข้ามาแล้วซึ่งเดี๋ยว ผมก็จะไปกันอย่างรวดเร็วเลยนะครับผมมา ซึ่งตัวแรกที่เราจะรีวิวก็จะเป็นตัวนี้แหละ เหมือนเขาจะปรับมาใหม่นะเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดเอฟเฟกต์ก่อน เปิดเอฟเฟกต์แป๊บนึงนะครับ มองไม่ทันขออีกที เฮ้ยเดินช้าจังเลยมัน โอเคประมาณนี้นะครับไปรวดเร็วเลยเอ้ย AOE ค่อนข้างใหญ่เนาะโอเค 1,500 4แล้วก็เปลี่ยนท่านะครับผมนะอุ้ย Full AOE นะฮะผมนะโอ้โห ใช้ตังค์ 18,000 Full AOE ผมว่า น่าจะบันเทิงกันน่าดู การโจมตีจะเป็นแบบไหนเอ่ย โอเค ประมาณนี้แหละ โอเค 28,000แล้วก็ ขั้นสุดท้ายนะครับ น่าจะเป็นขั้นเล่น Infinite นะครับผมนะ ซึ่งขั้นที่เล่น Story หรือลง raid ได้ก็จะเป็นขั้น 5 นะครับผมเนาะ damage ที่ อุ้ย อันนี้คือยังไม่ได้ทำเลเวล175นะครับ อันนี้คือเลเวล1นะ ทุกตัวตอนนี้คือเลเวล1นะครับ เลเวล1นะครับ damage ที่ 420,000 โอ้โหโจมตี7วินะครับระยะอยู่ที่100แล้วก็ ตีแอร์ด้วยนะครับผมนะ โอ้โห meta ให้ meta story ให้ meta raid เลยนะ โหนะครับผมนะ ผู้เล่นใหม่เนี่ย บอกเลยยิ้มแฉ่งเลย โอเค อัพตันก็ จะประมาณนี้ครับก็ทีม Full LE นะครับผมนะ ประมาณนี้ damage 1.7 ล้านนะครับโจมตี7วิระยะที่110 ประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวค่อยไป buff ตอนสุดท้ายพร้อมกันทั้งหมดเลยแล้วกันนะครับผมนะ โอเคขายทิ้งไปเลยนะครับผมนะ ไปตัวต่อไปนะครับ ตัวนักบอลโอ้ยระยะค่อนข้างไกลนะ มึงทำอะไร ปาลูกบาสเหรอ ไม่รู้มันทำอะไรก็ของมันครับ เอฟเฟกต์ก็เปิดไว้แล้วนะครับผมนะ ก็โอเค เดี๋ยวเราอัพกันเลยนะครับผมนะ นี่คือเลเวล1เหมือนกันนะครับผมนะ โอเค อัพ โอเค ขั้นต่อไปก็เปลี่ยนท่าเลยนะครับผมเนาะ ชื่อว่าอะไรไม่รู้เอานอก กดไป โอเค damage 90,000นะครับโจมตี7วิระยะ70โอเค จะเป็นการ ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้การโจมตีไม่ได้หวือหวานะครับผมโอเค ขั้นต่อไปครับ100,000นะ เอ้ย ไม่ใช่100,000 12,000ครับ แล้วก็เปลี่ยนท่านะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นขั้นสุดท้ายแล้วนะครับผมเนาะ ชื่อว่า100อะไรไม่รู้อ่านไม่ออกนะครับ ก็เอาไปเลย โอเค max เรียบร้อยนะครับ damage อยู่ที่ 300,000นะครับ 40,000นะครับผมนะหลังจาก40,000โจมตี3วิระยะอยู่ที่100ความเร็วในการโจมตีค่อนข้างที่จะไกล ส่วนวง AOE เล็กเล็กไปหน่อย เล็กไปหน่อยนะครับผมนะ โอเค รูปแบบการโจมตีเป็นยังไง ก็จะเป็นการปาลูกบาสนะครับ ชูดบาสอะพูดง่ายๆคือชูดบาสนะครับ ไม่มีเหี้ยอะไรเลย โอเค ไป กันอย่างรวดเร็วตัวต่อไปนะครับ ตัวนี้นะ ตัวจากเรื่องโตเกียวกูลนะครับ เป็นตัวตีแอร์นะฮะ นะฮะ โจมตีอยู่ที่เลเวล1นะครับผมนะ damage 1,000นะครับโจมตี 4.5 ระยะอยู่ที่ 50 ซึ่งตัวนี้ผมมองว่าน่าจะเล่นแทนอีวาหรืออาจจะแทนตัวจากเรื่องโจโจ้ที่ผมให้ดูตอนแรกได้นะผมนะ ไปดูกันดีกว่าว่ารูปแบบการโจมตีจะเป็นยังไง จะเป็นเหมือนกับการปาอะไรสักอย่างลงไปนะครับผมนะขออนุญาตเพิ่มเรียกมอนก่อนแล้วกันนะครับ ขอเยอะๆเลย ขอเลิกๆเลยนะฮะ โอเค ไป นี่โจมตีรัวๆแบบนี้อะไรนะครับ นี่ ตุ้ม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 ประมาณนี้นะครับ โอเค ไป เดี๋ยวเราอัพกันได้ดีกว่านะครับ800ครับผมนะ แล้วก็โอเค เปลี่ยนท่านะครับ2,500นะครับ damage เป็น 29,000นะครับโจมตี 2.5 วินะครับผมนะ ระยะ 65 นะครับ อู้ โจมตีนานขึ้นมานิดนึง เพราะมันทำอะไรก็ไม่รู้นะครับ ทำอะไรไม่รู้นะครับโอเคอัพต่อเลยนะครับ 6,000 นะครับแล้วก็ 12,000 นะครับผมนะกดไปเลย โอเคเปลี่ยนท่านะครับอันนี้เปลี่ยนท่าไปแล้วอันนี้ก็ โจมตีนานขึ้นเรื่อยๆนะโอเคจะเป็นการปาเหี้ยอะไรลงไปไม่รู้นะครับ เรื่อยๆนะโอเคไปเอาต่อนะครับ โอเคตามเรียบร้อยนะครับ damage อยู่ที่ 669,000 นะครับโจมตี7วิระยะอยู่ที่100นะครับผมนะ ก็เอฟเฟกต์ในการโจมตีไม่ได้หวือหวาแม้แต่ตัวเดียวนะครับผมนะโอเคไปทิ้งไปเลยนะครับผมนะต่อไปโทจินะครับโอ้โหต้นมานะครับระยะค่อนข้างที่จะใกล้นะครับนี่โทจินะครับโอ้โหโจมตีอยู่ที่ 0.2 วินาทีนะครับแล้วก็ ระยะอยู่ที่20นะครับ โจมตี damage อยู่ที่ 1,000 อุ้ยตีติดเลือดไหลด้วยนะฮะ น่าจะ meta นะ นี่ meta นะครับ โอเค ตีติดเลือดไหลนะครับโอเคอัพเลยครับ เราก็เปลี่ยนท่านะครับผมนะ damage เป็น 200,000 นะครับระยะเป็น40โจมตีอยู่ที่ 5.4 วินาทีนั่นเองนะครับผมนะ ตู้มโอ้โห มันทำอะไรของมันนะ ทำไมมันไม่มีเสียงเอฟเฟกต์อะผมก็เปิดแล้วนะ ไม่มีเสียงเอฟเฟกต์นะครับไม่มีเสียงเอฟเฟกต์ ตีติดเลือดไหลนะครับ โอเค โอเคไปอัพต่อเลยแล้วกันนะครับผมนะเอาขั้นต่อไปครับเปลี่ยนท่านะครับ damage เป็น 882,000 นะครับระยะอยู่ที่65นะครับผมนะโอเค อัพต่อไปเลยครับเป็นโคน AOE นั่นเองนะครับ โอ้ก็ไม่มีเสียงเอฟเฟกต์เหมือนเดิมนะครับผมนะ โอเคเดี๋ยวอัพต่อเลยครับ damage เป็น 1.7 ล้านนะครับระยะเป็น80นั่นเองนะครับแล้วก็ตีแอร์นั่นเองนะครับผมนะปุ้ม โอเคตีแอร์แล้วนะครับขั้นนี้นะแล้วก็อัพต่อครับ damage เป็น 3.5 ล้านนะครับ damage เป็น ไม่ใช่ดิทุย damage 3.5 ล้านนะครับระยะ7ระยะทุยไอ้เหี้ยเบอร์ละ โจมตีนะครับผมนะ7วินะครับ damage 3.5 ล้านนั่นเองนะครับผมนะระยะเป็น105นั่นเองแล้วก็เปลี่ยน5นั่นเองนะครับ เป็น full AOE นั่นเองนะครับผมนะ ประมาณนี้เลยนะครับ นะครับผมนะ โอเค โอเคแล้วก็ตีติดและไหลผมไม่รู้นะว่ามันจะมาแทน meta อย่างกันหรือเปล่าแต่ว่ากันมันเป็นตัว7ดาวนะครับ ซึ่งก็น่าจะ meta ต่อไปยาวๆนั่นแหละ ตัว6ดาวตัว7ดาวนะครับมันก็ถ้าจะแทนที่กันได้ก็น่าจะเหลี่ยมๆกันเล็กๆน้อยๆนะโอเคเราเอาขั้นต่อไปเลยนะครับ damage เป็น 5.6 ล้านนั่นเองนะครับผมนะโอเคใช้ตังค์อัพ10ล้านนั่นเอง ซึ่งท่านี้นะครับก็จะเป็น skill กดนั่นเองนะครับผมนะของโทจินั่นเองโอเคเดี๋ยวขออนุญาตเปิด อันนี้ก่อนนะครับ โอเค วางไปเลย อัพให้ตันนะครับผมนะซึ่งเขาบอกว่า damage นะครับอยู่ประมาณ 3B นั่นเอง 3.2B นะครับซึ่งเดี๋ยวลองกดกันเลยแล้วกันนะครับผมนะ1 2 3 2.2B หรอ 2.5 หรอ แต่อันนี้คือเลเวล1นะครับ ยังไม่ใช่เลเวล175นะครับ ซึ่งเอฟเฟกก็ <laughs> ไม่มีเหี้ยอะไรเลยนะครับผมนะไม่มีเหี้ยอะไรเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมไม่รู้นะครับว่ามัน global cooldown หรือเปล่านะครับ ขออนุญาตปุ๊บ นี่มันวางได้แค่ตัวเดียวเอง ถ้าขายแล้ววางใหม่ล่ะ โอเค ถ้าขายวางใหม่นะครับ ไม่ได้นะครับ ไม่ได้ ไม่ได้ โอเค นะครับผมนะ ประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวขออนุญาตวางไปให้หมดเลยเนี่ย ทำให้ตันนะครับ โอเค ซึ่งในอัปเดตนี้ผมมองว่าตัวที่น่าจะ น่าสนใจที่สุดก็จะยังมีตัวละครที่มาจากเรื่องจูจูตสุไคเซ็นนะครับผมนะ ซึ่ง น่าจะเข้าตู้เรามั้ง อันนี้ผมไม่มั่นใจนะครับผมนะ โอเค น้ำตาลนะครับ แล้วก็ buff จูฮาบัฟนะครับทุยจูฮาบัสใช่ไหมโอเค ไม่รู้อ่านดูหรือเปล่า ใช่เหรอ จูฮาบัสเหรอ ไม่รู้ ไอ้เหี้ยชื่ออะไรไม่รู้นะครับ เดี๋ยวจะลอง buff เลยนะ buff 300%นะ โอเค damage 2 ล้านนะครับผมนะ เลเวล1เลเวล1ทุกตัว โอเค โอ้โห โทจิ 22.4 อันนี้คือเลเวล1นะ ส่วนตัวนี้ก็ 7 ล้าน เลเวล1เหมือนกันนะครับ Full AOE ทั้ง2ตัว ก็มองว่า2ตัวนี้ผู้เล่นใหม่น่าจะ very good เลยนะครับ หาซื้อได้ แต่ตัวนี้น่าจะได้จาก pass นะครับผมนะ ส่วนตัวนี้ 1.3 ล้านนะครับ โจมตี3วิก็โอเคนะ โอเค ก็ประมาณนี้ครับ ไม่มีอะไรแล้วครับ ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็ตัวละครที่มาใหม่ ตอนนี้ที่สามารถหาได้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ส่วนตัวนี้ก็เป็นตัวจากตัว pass ละมั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ที่ถูกปรับมาใหม่นั่นเองนะครับผมนะเราก็ยังเหลือตัวละครอื่นๆอีกเยอะแยะมากมายนะครับผมนะ ที่รอให้เราไป ตามล่าหามันอยู่ เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับผมนะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม